นี่นะครับ first flight เรียบร้อยนะครับ นักบิน2คน first flight เรียบร้อยนะครับ2มือ พี่ธีระเดชเปิด air brake หน่อยครับพี่ นี่ครับงดงามครับ แล้วก็เวลาเร่งนะครับ จะมีไฟที่ท่อไอพ่นครับ โอเค สวยงามครับผม เป็นไงพี่บินแล้วโอเคไหมลำนี้
โอเคนะครับ
โอเคนะ
เยี่ยมครับ
ง่ายกว่าแฟนทอมแน่นอน
ง่ายกว่าแฟนทอมประกอบเก่งมาก
<laughs> ขอบคุณครับ หล่อครับผม โอเคครับ
เฉียงไปได้อีซูซุนู่นเหรอพี่พล อีซูซุนู่นนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเต็มหน้าพอดีลม
ได้ลมมาพอดี จับต่อ ไปครับ
ง่ายครับ ลมแรง
ต้องกิน
ใช่มีอาการเลยล่ะ หัวหนักพี่หัวหนักตอนนี้ได้ปิกอัพ ภาคเยอะนะครับ สวยงามสวยงาม
เร็ว กว่ามิก29พี่ มิก29ยังมีความร่อนมีอะไร
สวยงาม
นี่นะครับผม ลำของพี่ธีรเดชนะครับ F15 90 มิล 6 เซลล์นะครับ เมื่อกี้ผม first ไปแล้ว อันนี้เจ้าของ first บ้างนะครับ สวยงามครับ นี่วันนี้ลมแรงนะครับ อาการมีที่ลำนะครับ โยกเยกซ้ายขวานิดหน่อยนะครับผม เสียงเพราะมากครับผม แน่
ติ๊กมันช้าไปหน่อยเนาะ
ครับพี่
มันช้าใช่ไหม
aileron ใช่ไหมพี่
ได้
ก็เดี๋ยวลด Expo ลงมาหน่อยก็ได้ครับ อันนี้ตั้ง Expo ไว้ 50% นี่ ก็หน้าหนาวนะครับ ลมมันแรงหน่อยครับผม สวยงาม low pass ไปแล้ว1รอบนะครับ ลมแรงครับ ลมแรงหน้าหนาวพี่ Low pass รอบ2ครับ โอ้ย ว้า ตอนนี้เราบินขวางลมนะครับ ลำมันจะส่ายๆนิดนึงนะครับผม เพราะลมขวางเข้ามาสนามนะครับ F15 ครับผมขนาดใหญ่ สวยงามมากครับ นี่ low pass ว้าวเอาหน่อย เอาหน่อย โหดูลม <laughs> ลมพัดมาจังเลย โอ้โหลมแรงจริงครับ ดู ธงลมเราหมุนติ้วเลย สวยครับ ว้า เสียงเขาใช้ได้เลยครับนี่ เสียงเขาใช้ได้เลยครับนี่ โลไปหนึ่งรอบครับ ครับผม เปิดล้อเปิดแฟบนะพี่นะ เปิดล้อยังครับ โอเค ตอนนี้เปิดล้อแล้วนะครับ ภาพลายสนามนะครับผม อันนี้เราอยู่กันที่สนามอบจ.1นะครับผม เปิดแฟบยังครับพี่ โอเคครับ แฟบ1เรียบร้อยครับ โอ้ลงสวนลมสบายๆเลยครับ สวย รันเวย์ยาวๆพี่ไม่เป็นไร ได้อีก สวย โอเค งดงามครับผม นี่ครับผม พี่ธีรเดชครับ <laughs> นักบิน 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 <laughs> ครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ